Hollywood Game Night Thailand
Let's go hey. Woo. Hey. Hey. เธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu I, I, oh deja vu I, I, oh boy you give me deja vu I, I, oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu
โอ้โห สุดยอดเลยครับบอกเลยนะว่าสุดๆจริงๆเฮ้ยบอกกันนิดนึงครับเพลงเพลงนี้ชื่อว่าอะไรยังไงกันบ้างพวกคุณแบบมันมีซิงค์กันด้วยอ่ะ เออแบบ
เป็นเพลงของลูกสาวเขาค่ะ
ลูกสาวฮะ
โอ้ลูกสาวคุณชื่อเพลงว่า
เดจายูของวงพิกซี่ครับผม
อ่าเดจายูเดจายูของวงพิกซี่นั่นเองอ่ะกลับมาถึงเกมที่เราต้องตัดสินแล้วนะครับเกมที่มีคะแนนสูงสุดของเราข้อละห้าคะแนนนี่คือ e Melody ทีมของคุณโดมเล่นก่อนนะครับ e Melody ดูก่อนครับว่าเขาจะ set standard ไว้ขนาดไหนพร้อมหรือยัง หัวหน้าทีมเลือกมาเลยครับคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับมั่วๆมาก่อนได้เลยเพราะพวกเขาเร็วมาก
เอาพี่ตั้มครับ
อาไปตั้ม
อ่าคุณตั้ม ใครตอบถูกว่าชื่อเพลงอะไรมาแทนตั้มแล้วก็สลับสับเปลี่ยนแบบนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
โอเค
โอเคฮะ
เอาละตื่นเต้น
หายใจออก
หายใจ หายใจให้ดีผมบอกเริ่มแล้วเริ่มนะ เตรียมตัว เริ่ม
อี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 
อ๋อเล่นของสูง
เล่นของสูงมา
อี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 
อ๋อไม่เสียเลเวอร์
Music Lover
อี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 
โดเรมี
อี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 
เดมูเตลูมูเตลู
มูเตลู
อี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 
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
โหดมาก
อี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 
รักแท้รักที่ลา
รักแท้ยังไงรักแท้ยังไง
เอารักแท้ยังไง
ยังไงถูกต้องครับ
อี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 
สองรัก
สองรัก
เนี่ย
อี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 
แพ้ทาง
แพ้ทาง
อยู่บ้านไม่มีอื่นเลยเหรอ
เช้าไม่กลัว
เช้าไม่กลัว
เหนื่อยละ
อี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 
สักนิด
สักนิดมา
อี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 
เออในใจลึกๆพูดคำจาที่เธอมองกันเหมือนกันก้มหน้าคาใจ
อีอีอี
คาใจมา
อีอีอี
เอาไปเลย
เอาไปเลย
อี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 
คุกเข่า
อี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 
ร้องเพราะเลยนะ
ด้วย
อย่าเข้ามาลงที่ฉัน
อย่า
อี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 
โอ้โห ทำอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณมากคุณผู้ชม
ปิดไปเลยปิดรายการไปเลย ปิดเลย
นี่อยู่บ้านซ้อมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ก็ได้
ร้องคำว่าอียังเพราะเนี่ย
เออ
มีลูกคงลูกคอหมดเลยนะ
แต่ตั้มร้องอีไม่ได้เลยอะ
อะไรนะ
ไม่ค่อยใช้ช่องเสียงอีส่วนใหญ่อ้าอ้าอ้า
ได้ไปครั้งนี้นะครับสิบสี่เพลง ตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดคะแนน แต่วันนี้ทีมนี้ก็มาทีมนี้ต้องต้องได้สิบหกข้อชนะเลยเริ่มที่ใครดีครับ
จริงๆเหรอ
พี่เอ๊ะเลย
คุณเอ๊ะคนแรกโอ้โหความหวังด้วย
ไหนเอาอะไรเอาอะไรไหนเอาอะไร
พร้อมนะเตรียมตัว เริ่ม
อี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 
สงสาร
สงสารมาเร็วเร็วเร็ว
อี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 
Somebody Love
Love เหรอ
Somebody Love
มีคำ somebody
ไอ้นี่ somebody love
ไอ้นี่ somebody ครับมา
somebody อะไรวะ
อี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 
ถ้าเราได้เจอกันอีก
ได้ครับถูกต้อง
อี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 
แพ้ใจแพ้ใจ
แพ้ใจถูกต้องทำมา
อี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 เต็มกายหัวใจไม่มีเมื่อคืนฝันดีอะไรล่ะผู้ชายในฝัน
เออมีอะไรครับได้ได้ได้มาเลยมาเลย
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้โอ้
ข้ามมาข้ามมา
ข้ามข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
ข้ามมามาข้ามข้ามไม่ต้องร้อง ข้ามเพลงไม่ใช่ข้ามคน
อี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 
คิดถึงฉันไหม
เวลาที่เวลาที่เธอ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ถูกต้องมา
โอ้อะไรวะ อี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 
แทงข้างหลังทุกหัวใจ
ถูกต้องมาสแตมมา
อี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 
อีบูมแรง
บูมเลย
อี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 
มาเกมนี้
มาเกมนี้
อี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 
หลอกตา ภาพลวงตา
ภาพลวงตามา
อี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 
ดึงดัน
ดึงแดนมา
อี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  อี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 
ภาพจำ
ภาพจำมา
อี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  อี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 
บอกว่าคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
คืนนี้อยากได้กี่ครั้งมาเร็ว
อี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 
เฮ้ยยังบอก
โอ้ยสุดๆไปเลย
โอ้ย
โอ้โหตะกี้ได้เยอะนะ ถือว่าเยอะและเร็วครับไม่รู้ว่าจะได้สิบหกข้อหรือเปล่าถ้าได้สิบหกชนะแล้วก็คุณแจเข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าไม่ถึงสิบหก คุณโดมชนะและเข้าสู่รอบแจ็คพอต และทีมของคุณแจได้ไปในอีเมโลดี้ทั้งหมด สิบสามเพลง สูสีมากสิบสามต่อสิบสี่เพลงนะครับก็แปลว่าทางนี้แพ้ทางนี้ชนะคุณโดมชนะไปหนึ่งร้อยแปดต่อเก้าสิบเจ็ด ไม่เป็นไรนะฮะถือว่ามาสนุกสนานกันปาร์ตี้ที่บ้านผมเอาคุณแจมาทางนี้ครับ คุณ happy พอใจลูกทีมไหม
สุดๆค่ะสุดๆไปเลย
สุดๆไปเลยสำหรับเพลงสุดท้ายเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อนะครับขอบคุณมากครับคุณแจครับเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ คุณโดมครับถึงเวลาของคุณแล้วมานี่เลย คุณจะต้องเลือก ลูกทีมหนึ่งคนจากทีมตัวเอง และอีกคนหนึ่งจากทีมนี้สองคนนี้เข้าไปในรอบแจ็คพอตเพื่อช่วยคุณใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังเพราะฉะนั้นลองเลือกดูซิว่าสองคนนี้ จะเลือกใครถ้าตอบได้สิบชื่อเอาไป หนึ่งแสนบาททันที
โอเค
ทีมตัวเองครับเลือกใครครับ
พี่ตั้มครับ
คุณตั้ม ฝั่งนี้เลือกคุณตั้มแล้วมาเลยฮะคุณตั้มมามายืนตรงนี้เลยฝั่งนี้เลย
เอาเราอย่าหลบสิ
ส่วน อีกทีมหนึ่งผมบอกให้ เขาอย่าใช้คำว่ามีความกระตือรือร้นเลยครับเขามีความเหี้ยนกระหือรืออยากเล่นมาก ดูจากอาการก็รู้แล้ว
โอเคฮะ
ผมให้พิเศษเลยมัดรวมสามคนมัดรวมสามคนเลยก็ได้
เออเอาเลย
เลือกเอาเลือกมาคนเดียวเลือกมาคนเดียวคุณอยากจะเลือกใครที่จะเข้าไปสู่รอบแจ็คพอตอันนี้มีความสำคัญอย่างมาก
ครับ พี่สแตมครับ
คุณสแตม ยืนข้างๆตั้มเลยสแตมเขาเลือกคุณแล้ว
ขอบคุณครับผม
เลือกแล้วเรามาดูกันนะครับว่าคุณโดมจะเอา หนึ่งแสนบาทไปได้หรือไม่สักครู่เดียว
สำหรับเกม E Melody นะครับ ถึงว่าจะมาแค่ E E E แต่ว่าทีมโดมนี่ก็เป็นแชมป์ The Star นะครับเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆกันเลย สาม คนเนี่ย ก็ต้องให้เครดิตพี่ๆเขาอีกเหมือนเดิมนะฮะ คือในใจอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องให้เขาวิ่งได้อ่ะเราจะทำเราจะอุ้มเขาไปเลยอย่างนี้เลยนะ เพราะเราแบบอยากให้กำลังใจเขา สุดท้ายก็คือแบบว่าคะแนนไปถึง หนึ่งร้อยแปด คะแนน ก็ชนะตั้งแต่เกมแรกจนเกมสุดท้าย ขอกำลังใจทางบ้านนะฮะ ให้โดมได้เงินแสนไปวันนี้ด้วยครับผม